สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ๋มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb to Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณ เตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ๋มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะ ที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆ เอาไว้ เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ คลิปในวันนี้อุ๋มมาพร้อมกับข้อความจากจักรวาล ที่ต้องการจะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ โดยที่อุ๋มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงาน แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น timeless คือคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมไพ่เอาไว้บางส่วน แต่ว่าจะมีการสับไพ่หน้ากล้องไปพร้อมๆกับทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน อุ๋มจะขอแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ๋มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด มาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ อุ๋มขอเลือกไพ่ก่อน ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Fire. Reckless actions lead to conflict. The Cold Moon เบอร์ 38 นะคะ กับ Endure. Nine of Wands.
Death นะคะ เบอร์ 13 แล้วก็ Seven of Wands Full Moon Problems provide opportunities to grow and learn ดูเหมือนว่าตอนนี้หลายๆคนกำลังเจอปัญหาวิกฤตอุปสรรคหรือความท้าทายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นกับคนหรือกับงาน แต่ว่าจักรวาลน่ะอยากจะบอกให้คุณได้ทราบว่าจงมองวิกฤตให้เป็นโอกาส ผมเข้าใจนะคะ ว่า <laughs> เวลาพูดคำคำเนี้ยมันพูดง่ายอะแต่เอาเข้าจริงๆอะมันทำยากนะ การที่เราจะแบบสามารถเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดหรือมองเห็น แสงสว่างในความมืดมิดเนี่ย โอ้โหแบบ <laughs> มันยากจริงๆ อันนี้อุ่มเข้าใจคุณนะ เพราะฉะนั้นอุ่มจะไม่ตัดสินคุณ เพราะอุ่มเองก็เป็นค่ะ และคงยัง ต้องคอยเตือนตัวเองอยู่เสมออะค่ะ ว่าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอะ trouble is a friend นะคะ หลายคนคงเคยได้ยินแบบประโยคนี้เนาะ แบบปัญหามันจะแบบเหมือนเป็นเงาตามตัวของเราอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อใดที่เรากล้า หรือเปิดใจที่จะ ลองมองว่า ปัญหาวิกฤตอุปสรรคความท้าทายเหล่านั้น มาสอนหรือมอบโอกาสอะไรให้กับเรา เราจะ พบทางออกให้กับปัญหาเหล่านั้นได้ เราจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างแท้จริงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อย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 แบบดึงสติตัวเอง พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เพราะอุ่มก็ทำเหมือนกันค่ะ อันนี้คือพูดจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลย ค่อยๆแบบดึงประสบ เออ ดึง ขออภัย ดึงสติของตัวเอง เมื่อใดที่คุณรู้สึกหัวร้อน เมื่อใดที่คุณรู้สึกจิตตก เมื่อใดที่คุณรู้สึกนอย ซึมเศร้า ท้อแท้ หดหู่ หรือคิดเครียดแค้นอาฆาตพยาบาท ใครหรือคนใดก็ตาม หรือสถานการณ์ใดก็ตาม ขอให้คุณแบบลองแบบดึงสติตัวเองนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังความคิดและความรู้สึกของตัวเอง แค่จุดเริ่มต้นแบบง่ายๆแค่ตรงนี้ค่ะ คุณสามารถแบบ พลิกชะตาชีวิตตัวเอง พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ แล้วอุ่มก็ขอเอาใจช่วยพวกคุณด้วยนะคะ มาที่ข้อความต่อมานะคะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้รูนนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ อันนี้คือรูนที่มีความหมายว่า female fertility birth nurture แล้วก็ healing นะคะ โอเค Emerald นะคะ compassion Dioptase นะคะ heart healing <laughs> ขอโทษที่หัวเราะนะ <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงการเยียวยานะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะได้แบบ จากประสบการณ์นะคะ หรือปัญหาหรือวิกฤตหรืออุปสรรคหรือความท้าทายเนี้ย จะช่วยให้คุณได้สามารถเยียวยาบาดแผลของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นแบบinner child นะคะ ขออภัย บาดแผลในวัยเด็ก นะคะ หรือความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวดบางอย่างที่คุณได้แบบ สั่งสมมาตลอดชีวิตนะคะ กับ โอเค Venus in Sagittarius นะคะ กับ Flirtation โอเค บางคนอาจจะ ได้รับบาดแผลนั้นจากความรัก จากแบบ ความรักแบบโรแมนติก ความรักแบบคู่ แบบ ความสัมพันธ์ฉันชู้สาวนะคะ ไม่ว่าคู่รักคู่ชีวิตของคุณจะเป็นเพศใดก็ตาม Six of Coins นะคะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะ หรือปัญหาในที่ทำงาน เพราะว่ามีไพ่เหรียญขึ้นมา อันนี้เลือกฟังที่มันแมทช์กับคุณนะคะ แต่ไม่ว่า ปัญหาที่คุณเจอมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องใดก็ตามนะคะ จักรวาลอยากจะบอกหรือเตือนสติคุณ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันล้วนแล้วแค่เป็นเพียง บทเรียนแล้วก็ประสบการณ์ที่คุณ หรือต้องพูดว่าจิตวิญญาณของคุณ จะสามารถเก็บเกี่ยวได้จากโลกใบนี้นะคะ บทเรียนเหล่านั้นจะสอนให้คุณรู้จัก รักแท้ที่แท้จริงนะคะ กับ compassion สอนให้คุณรู้จัก ปล่อยวางนะคะ ไม่ยึดติดหรือยึดมั่นถือมั่น ผมเข้าใจว่าเวลาผมพูดแบบคำเหล่านี้นะ คือแบบมันพูดง่ายอะ แต่ทำยาก อุบเองเนี่ยก็เหมือนแบบ คือสิ่งที่พูดมาเหมือนต้องสอนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันว่า เฮ้ยแบบ ยุบหนอ พองหนอนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ คุณจะทำได้นะคะ เพราะว่าคุณคือเจ้าชะตาชีวิตตัวเอง คุณนั่นแหละค่ะ คือคนที่จะต้อง balance กรรมของตัวเอง ไม่มีใครแก้กรรมให้กันได้ ไม่มีใครแก้กรรมให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง คุณจำเป็นจะต้อง balance นะคะกรรมดีและกรรมชั่วของตัวเอง มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองเท่านั้นค่ะ แล้วอุ๋มขอโทษนะที่พูดย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ อุ๋มขอเอาใจช่วยคุณ มาที่ข้อความต่อมานะคะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ Wild card นะคะ Preparation is always key to success แล้วก็ Temperance นะคะ เบอร์ 14 13 14 นะคะ แล้วก็ Eight of Coins นะคะ ผมรู้สึกว่าพลังงานของ Eight of Coins นะคะ แมทช์กับพลังงานของ Endure มากนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับ Seven of Wands ค่ะ คือเมื่อใดที่เราเจอปัญหาวิกฤตอุปสรรคหรือความท้าทายแทนที่เราจะแบบตอบโต้เหมือนแบบ action เท่ากับ reaction ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาเป็น response นะคะ เรารู้ว่าเราจำเป็นต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์หรือสถานการณ์หรือปัญหานี้ เมื่อใดที่เรารู้แบบเฮ้ยเราจำเป็นต้องรับผิดชอบปัญหาเนี่ย เราจะพยายามเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนานะคะ ปัญหาหรือวิกฤตหรืออุปสรรคหรือความท้าทายเหล่านั้นให้มันดีขึ้นน่ะ เราจะพยายามค่ะ ต้องพูดว่าเราจะพยายามทำให้มันดีขึ้นน่ะ ถ้าเกิดพูดง่ายๆอ่ะ ไม่ว่าปัญหาเหล่านั้นมันจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ แล้วก็ไพ่ Temperance นะคะ พยายามปรับสมดุล พยายาม balance พยายามแบบเดินทางสายกลางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือผมต้องพูดว่าบทเรียนหนึ่งที่โลกใบนี้จะสอนให้เราได้คือความอดทน ขอโทษที่หัวเราะนะ คืออุ่มเนี่ย ไม่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบ กับคำว่าเฮ้ยอดทนนะ รอนะ ใจเย็นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีอ่ะเราจะใจร้อน เราจะอยากประสบความสำเร็จ เราอยากได้ในสิ่งที่เราหวังนะคะ โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราหวังอะเราต้องการมันจริงๆหรือเปล่า นะคะ เพราะฉะนั้นบทเรียนหนึ่งที่แบบโลกใบนี้จะสอนให้เราได้เลยคือการรอและความอดทนนะคะ สู้ๆสู้ๆนะคะทุกคน มาที่ข้อความต่อมานะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ The moon you will be guided through darkness เห็นไหมคะ คุณไม่เคยโดดเดี่ยวนะคะการที่จักรวาลแบบส่งจิตวิญญาณของคุณมาเกิดที่โลกใบนี้เนี่ย อุ่มขออนุญาตย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าเพื่อมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ ไม่ว่าประสบการณ์เหล่านั้นคุณจะมองว่ามันร้ายดี เสียใจหรือดีใจ สนุกหรือทุกข์นะคะ จงมองมันให้เป็นแค่เพียงประสบการณ์หนึ่ง อย่าไปยึดติดกับมันจนมากเกินไปนะคะ แล้วก็ Fairy Stone นะคะ fertility fertility นะคะ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของคุณอยู่แล้วค่ะ จักรวาลรักคุณและเมตตาคุณตลอดมานะคะ Complacency <laughs> ขอโทษนะที่หัวเราะ เลิกบ่นได้แล้วนะ <laughs> เลิกบ่นแล้วนะ ได้แล้ว อุ่มเองก็ต้องเตือนสติตัวเองเหมือนกัน บางทีแบบ ที่เหนื่อย ที่ท้อ ที่เครียด ที่แบบ ที่เซ็ง นะคะ แล้วแบบเริ่มแบบตีอก <laughs> ชกลม เขาเรียกว่าอะไร เริ่มแบบตัดพ้อ เริ่มต่อว่าโชคชะตาชีวิต หยุดได้แล้วนะคะ หยุดได้แล้ว ไม่ใช่เพื่อใครค่ะ เพื่อตัวคุณเอง นะคะ จักรวาลรัก และเมตตาและคอยช่วยเหลือคอยดูแลคุณตลอดเวลาคอยส่ง guidance มาให้คุณตลอดเวลา เพียงแต่ว่าคุณจะเปิดใจรับฟังคำแนะนำเหล่านั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณเอาเวลาไปมัวแต่โฟกัสถึงความสูญเสียความผิดหวังนะคะ ความเศร้าความทุกข์ต่างๆ คุณจะมองไม่เห็น คุณจะไม่สามารถเปิดรับ guidance นั้นได้ แต่เมื่อใดที่คุณลองปรับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ ค่อยๆปรับค่ะ อุ่มเข้าใจ ค่อยๆค่อยๆดึงสติตัวเอง แล้วหลังจากนั้นแหละ คุณจะได้รับ guidance นะคะ ผ่านทางสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ Ten of Swords นั่นแหละค่ะที่ผมพูดต้องหยุดนะคะ ไม่มีใคร จะปลดแอกหรือปลดโซ่ตรวน หรือพันธนาการให้กับคุณได้เห็นไหมคะ มีแบบ เชือกหรือแบบ กุญแจมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ ล็อก มือผู้ชายคนนี้แล้วมือไพ่หลังไว้ไม่มีใครช่วยคุณได้นะคะ นอกจากตัวคุณเอง ขอโทษที่ผมพูดตรงๆนะคะ อย่าโกรธอย่าเกลียดอุ๋มนะ สิ่งที่อุ๋มพูดกับคุณอะ ล้วนแล้วจะเป็นสิ่งที่อุ๋มจำเป็นที่ต้องพูดและเตือนสติตัวเองตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ คืออุ๋ม รู้สึกได้เลยนะจากไพ่แบบทั้งสองใบอะ <laughs> แบบรู้สึกเศร้าเหงาเครียดหดหู่นะคะอย่าให้สิ่งเหล่านั้นมันเพิ่มพูนจนกลายเป็น ภาวะของโรคซึมเศร้านะคะ ต้องระวังนะ อันนี้อุ๋มขอแบบ เตือนคุณหรือขอแบบพูดกับคุณด้วยความหวังดีนะคะ สู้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  ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ นี่คือ รูนที่มีความหมายว่า inner light นะคะ passion clarity ปลุกไฟในตัวเอง ค้นพบแสงสว่างในตัวเองนะคะ The Meet Moon เบอร์ 16 Restless Energy Cacoxenite New Beginnings Ending Beginnings นะคะ The Magician Hermit นะคะ เมื่อกี้ที่ผมพูดนะ จงค้นพบแสงสว่าง ของตัวคุณเอง นะคะ แล้วผมรู้ว่าคุณทำได้ ขอให้คุณใช้ช่วงเวลาที่สำคัญนี้นะคะ ไม่ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเห็นคลิปนี้ สำรวจตัวเอง ทำ self reflection นะคะ แล้วก็คุยกับตัวเอง เพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ย คุณอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีไพ่ที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลง ending beginnings นะคะ การสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่ และคุณ คือเจ้าชะตาชีวิตตัวเอง นะคะ คุณคือคนที่จะลิขิตชะตาชีวิตตัวเอง แล้วผมอยากจะ บอกคุณอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับอุ๋ม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบคิดเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดคุณลองเปิดใจ คุณอาจจะ เข้าใจความหมายของข้อความนี้ว่า คนที่สามารถมีความสุขได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่คนที่แบบ manifest เก่งนะคะ คนที่รักตัวเองมากพอที่จะ พาตัวเองหรือดึงตัวเองให้ลุกขึ้นยืนได้ทุกๆครั้งที่พวกเขาล้ม เอาล่ะ และนี่ก็คือข้อความทั้งหมดจากจักรวาลที่ต้องการจะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ มาร่วมพูดคุยกันได้นะ อุ๋มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย